รู้ยังสบู่สีเขียวใช้สระผมดี สบู่งาดำมะกรูดหอมสบู่เขียวนี่ล่ะครับมีส่วนผสมสำคัญคือน้ำมันมะกรูดจึงใช้สระผมแทนแชมพูได้ช่วยลดอาการคันศีรษะลดรังแคใช้คู่กับครีมนวดผมมิสดีสีอะไรก็ได้จะทำให้ผมสลวยสวยงามจนเพื่อนถามนอกจากนั้นมะกรูดยังช่วยฆ่าเชื้อราบรรเทาปัญหาผิวหนังเช่นลดอาการผื่นคันดับกลิ่นกายนอกจากนี้ยังช่วยผลัดผิวเก่าเผยผิวใหม่ช่วยให้ดูสดใสผ่องพรรณจนแฟนทักเลยทีเดียว ยังมีน้ำมันงาดำช่วยบำรุงผิวพรรณให้เนียนนุ่มอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมสำคัญจึงช่วยฆ่าเชื้อโรคและสมานผิวสรุปนะครับก้อนเดียวคือคุ้มได้ทั้งสบู่ถูกายฟอกหน้าและยาสระผม มิสดีทุกก้อนเป็นสบู่ธรรมชาติปราศจากสารฟอกขาวและสารเคมีอันตรายที่อาจมีผลในระยะยาว รักธรรมชาติรักสุขภาพต้องรักมิสดีครับ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong 2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
ทีนี้เข้าสู่เนื้อหาวันนี้นะมั้งครับประเด็นคือเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจติดตามสถานการณ์กันสักนิดหนึ่งว่ามันไปถึงไหนแล้วเนาะ นะล่าสุดนี่ก็เรียกว่ายอมถอนแล้วไม่เอาแล้วชื่อทักษิณ เสียเวลาจริงๆ <laughs> ใช่ไหม มันเสียเวลานะครับมันผิดข้อบังคับการประชุมคุณก็อย่างตะบี้ตะบันตะแบงตะแบกตะเบือกไปเรื่อยๆตามประสาเด็กดื้อ เขาว่าดื้อก็เถียง <laughs> เดี๋ยวนี้ก้าวร้าวนะครับผู้หลักผู้ใหญ่แม่งไม่เห็นหัวกันแล้ว นะพูดจาน่าเกลียดในสภาเนี่ยนะฮะไม่มีแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็ผมบอกแล้วเขาไม่มี พ่อแม่พี่น้องไม่มีหรอกครับ เขาเรียกว่าเสมอภาคกันหมด นะก็ใส่จริงๆแล้วเต็มที่ของเขานี่ต้องใส่ชุดเดียวกันหมดเลย นะครับเป็นคอเต่าหรืออะไรก็ได้ชุดแบบเดียวกันสีดำหรือสีเทาเหมือนกันหมดใส่รองเท้าแตะ นะครับเหมือนกันหมดนี่คือภาพในหัวเขาคือเสมอภาคกันโดย สถานะความเป็นมนุษย์ เขาเสมอภาคกันขนาดนั้นนะครับซึ่งเอาจริงในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาเสมอภาคกันทางด้านโอกาส นะครับถ้าจะเสมอภาคกันอย่างนั้นเนี่ยพ่อแม่ไม่ต้องเรียก พี่น้องไม่ต้องนับอาปู่ย่าตายายผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ต้องนับถือกันเนี่ย ไอ้อย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยผมเคยบอกแล้วนะครับ มันเลยไปนู่นอ่ะ มันเลยป้ายไป <laughs> มันไปหายเหมานู่นไปหายพลพตนู่นนะฮะอ่ะ ก็ดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้ตัวไหมนะครับว่าอุดมการณ์ที่เขาแบกอยู่นี่แม่งอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ รู้ไหมไม่รู้นะครับอ่ะ หลายท่านก็คงจะแยกไม่ออกไหนคอมมิวนิสต์ไหนเผด็จการ ผมพูดง่ายๆอย่างนี้นะคือคอมมิวนิสต์เนี่ยมันไม่เป็นไรหรอก นะจริงๆตัวมันเองมันก็ดีในตัวมันนะ แต่เพียงแต่ว่าโลกนี้มันยังไม่ถึงเวลานะครับมันก็ต้องให้มนุษย์เนี่ยเข้าใจ เสมอภาคกันหมดพูดง่ายๆว่าณวันหนึ่งอ่ะนะถ้าธรรมะนี่มันไปทั่วแล้วคนนี่แบบ รู้แท้รู้จริง ในโลกใบนี้แล้วเนี่ยนะสัจธรรมมันเกิดแล้วปุ๊บเนี่ยคอมมิวนิสต์ก็ไม่ยากมันมาของมันเอง แต่ไอ้พวกชิงสุกก่อนหามนะครับอยากจะเร่งเวลาไปก่อนหน้านั้นแล้วเอาบังคับเอากำลังมาบังคับให้คนอื่นทำอย่างนั้นเนี่ย อันเนี้ยเขาไม่ใช่คอมมิวนิสต์ธรรมดาเขาเรียกเผด็จการคอมมิวนิสต์ ซึ่งเกิดขึ้นแล้วกับเหมากับพลพตเนี่ยในอดีตชิบหายวายป่วงตายกันไปเป็นล้านๆ เอาปืนไปบังคับเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ยสมองไอ้พวกนี้เป็นเช่นนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นประชาธิปไตยมันก็ค่อยๆค่อยๆเคลื่อนไปถ้าเป็นประชาธิปไตยคอมมิวนิสต์มันจะเคลื่อนไปจนกระทั่งในที่สุดประชาชนก็เห็นพ้องต้องกัน อย่างในบางประเทศขณะนี้นะประชาธิปไตยมันก็เคลื่อนไปเป็นสังคมนิยมนะครับแบบเสรีแล้ว ระบบก็คือว่าเอาละครับเห็นถึงสังคมมากกว่าขณะนี้ในประเทศเราก็ยังอยู่ในประชาธิปไตยในระบบที่แบบเรียกว่าใครดีใครได้ ใครมาก่อนได้ก่อนก็เรียกว่าทุนนิยม เข้าใจไหมแต่ถ้าเคลื่อนเป็นนะฮะสังคมนิยมประชาธิปไตย ที่เรียกว่าเจริญไปกว่านี้ก็อย่างสวีเดนอย่างอะไรอย่างนี้นะลักษณะของสังคมนิยมก็คือว่าคิดถึงสังคมเนี่ยก่อนไม่ได้ว่าคิดถึงแต่ตัวเองอย่างเดียว ก็จะมีเรื่องสวัสดิการนู่นนี่นั่นมานี่ก็จะเป็นประชาธิปไตยอีกขั้นหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามพื้นฐานประชาธิปไตยก็คือประชาชนต้องสมยอมกันนะครับประชาธิปไตยสามารถเปิดให้มีพรรคการเมืองหลายพรรคได้ แต่ว่านะคอมมิวนิสต์ในจีนวันนี้มันให้มีพรรคเดียวห้ามมีอย่างอื่น <laughs> นะทีนี้ในประเทศเสรีเนี่ยนะถ้าเราเป็นประชาธิปไตยจริงเอ้าตั้งได้หมดแล้วครับคุณจะตั้งพรรคคอมมิวนิสต์พรรคสังคมนิยมพรรคอะไรก็ได้ตั้งหมดนะครับจะเป็นยังไงก็ได้ได้หมดแล้วเดี๋ยวประชาชนเขาเลือกเอง นะถ้าวันดีคืนดีเขาเลือกพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมาเป็นรัฐบาลก็นะฮะจัดการด้วยระบบความเชื่อของคอมมิวนิสต์ก็อยู่ไป4 ปีว่าไป แล้วก็เลือกกันใหม่ถ้าว่ายาวๆไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างในสวีเดนหรือในยุโรปเนี่ยบางประเทศทุกวันนี้เขาก็สลับกันนะ บางทีก็ขึ้นมาเป็นเรียกว่าประชาธิปไตยหัวก้าวหน้ามากๆก็เป็นสังคมนิยม แต่ตอนนี้สังคมนิยมไปไม่ไหวเว้ยเฮ้ยผู้ลี้ภัยมันเยอะเดือดร้อนมากเขาก็มาเลือกเนี่ยฝ่ายเรียกว่า กลางๆถอยลงมาหน่อยก็มีแล้วแต่พรรคการเมืองที่มีเนี่ยฮะลักษณะเป็นอย่างนี้แต่ไม่ใช่ การเอาปืนไปบังคับเขาแล้วก็บอกมึงต้อง ใส่เสื้อเหมือนกันมึงต้องเลิกนับถือพ่อนับถือแม่เพราะฉะนั้นตัวนี้อธิบายให้ฟังเช่นนี้นะท่านฟังครับถึงจะได้เข้าใจ เผด็จการก็คือการรวบอำนาจนะฮะ ประชาธิปไตยก็คือการเสรีประชาธิปไตยก็คือให้ประชาชนเลือกโดยเสรีนั่นเองนะจริงๆเผด็จมันก็มีแค่2อันนั่นแหละครับเผด็จการกับ เสรีนะฮะสิ่งที่เสรีจะเป็นประชาธิปไตยเป็นอะไรแล้วประชาธิปไตยจะคอมมิวนิสต์จะมาเป็นเผด็จการก็อยู่ที่วิธีการ นี่เล่าให้ฟังภาพรวมเพราะฉะนั้นท่านไปตัดสินเอาเอง ว่าไอ้พรรคเนี้ยที่ผมพูดถึงเนี่ย มันเป็นประชาธิปไตยหรือเป็นคอมมิวนิสต์นะท่านคิดเอานี่ผมอธิบายภาพรวมเป็นอย่างนี้นะอ่ะ ทีนี้ กลับมาเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะแม่งก็ไม่สนใจจะดื้อจะดึงทั้งที่นี่มันทุเรศทุลังนะครับสภาเนี่ย ผมเคยเอามาตรา151มาให้ดูแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าไงฮะก็ท่านสามารถสสกี่คนกี่คนก็แล้วแต่เนี่ยลงชื่อ เพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีทั้งคณะ ย่อมได้ก็ได้เนี่ยฮะเขาอธิบายแบบนี้151เขามีตรงไหนครับว่า รวมกันอภิปรายไม่ไว้ใจทักษิณหรือคนนอกหรือใครก็ได้ในโลกใบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้เกี่ยวกับพวกคุณ นะครับผมก็เคยโพสต์ใน Facebook อะครับว่าเดี๋ยวคราวหน้าถ้าได้นะถ้าได้คราวหน้าเนี่ยผมจะเอาแม่สมพรมา <laughs> ผมจะอภิปราย เจ๊สมพรก็หน่อยว่าถือครองสื่อนี่เป็นยังไงนะเอียงกระเทเล่ไปช่วยลูกชายแบบนู้นแบบนี้แล้วที่ดินเนี่ยมันถูกต้องไหม ครอบครองที่ดินเนี่ยลูกชายเกี่ยวด้วยไหมอันนี้ครอบงำพรรคหรือเปล่าเนี่ย มันน่านะ <laughs> เอาสักทีไหม เอาสักทีไหมถ้าบอกว่ามันไม่ถูกมันไม่ผิดนะเอาทักษิณมาไม่ผิดเอาเดี๋ยวคราวหน้ากลัวแม่สมพรมามั่งเอาไหม <laughs> หรือแม่ตาเท้งดี <laughs> พ่อตาเท้งก็ได้เอาไหม เดี๋ยวเรียงกันมาตกลงไหมต้องอธิบายลูกแล้วอนาคตต้องเปิดแบบนี้ <laughs> คราวหน้ากูอธิบายพ่ออธิบายแม่หมดไม่ต้องทำงานทำการกันนะชีวิตรัฐสภาไทย เพราะฉะนั้นอีเดียดงี่เง่า เถียงแถกันมาอยู่จนถึงตรงนี้มันว่านั่งเล่าให้ฟังมาตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่จะอภิปรายรัฐมนตรี10คนแล้ว แหมฟังทีแรกดูดีนะอภิปรายรัฐมนตรี10คนทั้งที่เนี่ยนะอ่ะจะบอกว่าผมแบกเอาลองดูนะถ้าอภิปรายรัฐมนตรี10คนผมเห็นด้วย ผมก็อยากรู้เหมือนกันรัฐมนตรีเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยใครดีใครไม่ดียังเชียร์อภิปรายอนุทินเลยใช่ไหมมันมีปัญหานี่อยากรู้เนี่ยเขากระดงกระโดงเนี่ย เอาไม่เอาฮะโยนทิ้งจะอภิปราย <laughs> อุ๊งอิ๊งคนเดียวโอ้โห พระเจ้าก็เห็นชัดอยู่แล้วเพราะอุ๊งอิ๊งเขาเพิ่งทำงานไม่กี่เดือนเองท่านผู้ฟัง ใช่ไหมครับคุณจะมีเนื้อหาอะไรอภิปรายเขายาวนานสุดท้ายเนี่ย ท่านประธานสภาบอกให้ถอดชื่อออกก็ไม่ยอม มันก็มีอยู่แล้วอะ กติกาสภาเขาก็ชัดอยู่แล้วอย่ามาทำหัวหมอแถเถือกอ้างกฎหมายโน่นนี่นะก็แถไปเรื่อย
นะครับซึ่งมันไม่ใช่วิสัยของเรียกว่าสุภาพบุรุษ หรือคนดีๆเขาทำกันนะน้องนะฮะคือยึดถือความถูกต้องกฎหมายตั้งไว้เป็นหลักแล้วเราก็ทำตามนั้นไม่ใช่ว่ากฎหมายผิดกูถูก สูบบุหรี่ในสภาสูบบุหรี่ไฟฟ้าในสภาก็ได้กฎหมายผิดกำลังจะแก้อยู่เขาพยายามจะแก้อยู่ให้ขายบุหรี่ไฟฟ้าได้ก็ไอ้สสพวกนี้จะได้ดูดสบายหน่อยแต่ตอนนี้กูไม่สนกูดูดไปก่อน คือกฎหมายมันผิดอะ ใช่ไหม112กฎหมายก็ผิดอีก นะเขามีมาตั้งนานไม่มีใครก็ว่าอะไรมายุคนี้ไอ้พวกนี้ขึ้นมากฎหมายแม่งผิดหมดอะไรที่ไม่เหมือนตัวกูเนี่ยผิดหมดเนี่ยผมถึงบอกให้ฟังว่าวิธีคิดอย่างนี้เนี่ย มันเป็นเผด็จการเปลี่ยนแปลงโลก นะฮะคือเอากูเป็นศูนย์กลางโลกฮิตเลอร์มันก็ทำอย่างนี้แหละซัดดัมฮุสเซนมันก็ทำอย่างนี้ไอ้คิมจองอึนก็ทำอย่างนี้ดูมันเปลี่ยนเกาหลีดิเห็นไหมเกาหลีผิดหมดอะต้องเปลี่ยนอย่างที่มันชอบเนี่ยเป็นอย่างนั้น <laughs> ทีนี้ครับ ก็ต้องถอนนะถ้าฟังไม่ถอนได้ไงเขาไม่ยอมหรอกครับทีนี้ก็ยังมาต่อรองเรื่องอื่นอีก หัวหมอหน้าตบกะโหลกนี่พวกนี้นะ จะมาเถียงเรื่องอ่ะ แหมทำเป็นหัวหมอนี่นักข่าวไปถามในตาเท้งนะฮะ บอกว่าตกลงเอาชื่อนัก ทักษิณออกแล้วใช่ไหม ออกแล้วแต่จะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรยังไม่บอกหัวหมอ <laughs> หัวหมอนะ แล้วก็บอกว่ายังไม่เปิดเผยขอเอาไว้ฮะ เอาเป็นไพ่เอาไว้ต่อรองเรื่องเวลากับรัฐบาล ตาเท้งยอมรับเลยนะครับว่าเนี่ยที่ยังไม่บอกว่าจะใช้คำอะไรแต่ชื่อทักษิณถอนแน่อาจจะใช้เป็น ตัวทอตัวสออะไรก็ไม่รู้มึงอะนะแต่ว่าจะเป็นเหลี่ยมเป็นคมเอาไว้ต่อรองกับรัฐบาลเรื่องเงื่อนเวลา เอางี้ อย่าเอาเลยมึง นะเวลานี่ต้องการอะไร30 ชั่วโมง นะ2 วันบวกอีก1 วันไว้ลงมติ เขาว่างี้นะเพราะวันหนึ่ง15 ชั่วโมงก็ว่างี้30 ชั่วโมงก็จบแล้วอีกวันก็จะไปลงมติรวมเป็น3 วัน เขาขออย่างนี้ถ้าไม่ให้อย่างนี้เดี๋ยวเขาจะมีตัวย่อตัวอักษรเอามึงเอามา มึงเอามากูให้วันเดียว เอาจริงๆผมไม่จริงๆเป็นรัฐบาลไม่มีทางไม่มีอะไรจะต้องไปง้อคุณนะ เขาไม่เดือดร้อนนะครับ คุณจะไม่อภิปรายก็ได้เขาก็บอกแล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่มีอะไรต่อรองหรอก นะครับแล้วทุเรศท่านฟังนะผมบอกให้ฟัง คือตัวเองเนี่ยนะครับบอกว่าจะใช้กรอบเวลา30 ชั่วโมง แต่ว่าเวลาของการอภิปรายถามคำถามนายกเนี่ยนายกนั่งอยู่คนเดียว ก็ควรไปคนเดียวเนี่ยฮะ ปรากฏว่า30 ชั่วโมงเนี่ยแบ่งให้ฝ่ายค้านเนี่ย20 ชั่วโมง เพื่อที่จะถาม <laughs> แล้วอีก10 ชั่วโมง มันเอาไว้ให้รัฐบาลตอบ แต่ผู้ฟัง ไอ้อย่างนี้มึงไม่ได้สนใจคำตอบแล้วมึงต้องการอีเวนต์ มึงต้องการจัดคณะลิเกมึงออกมาลีลาท่าทางโวหารโชว์ทอล์กโชว์มึงอ่ะ เพราะฉะนั้นมึงก็ต้องการ20 ชั่วโมง ถูกไหมไม่งั้นมึงทอล์กโชว์ไม่พอหรอกเพราะบอกแล้วไอ้พวกหิวแสงพรรคมึงมันเยอะ
นะงีกันเหลือเกินแล้วครับจะออกอากาศขอคะแนนเสียงซึ่งมึงเข้าใจผิดหมด นะครับคะแนนเสียงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกมันไม่อยู่ตรงหน้าจอจะบอกให้ฟัง มาอยู่ตรงไหนไม่บอกแล้วโง่ก็ไม่ต้องรู้ให้มึงเล่นการเมืองกันแบบนี้ต่อไปคิดว่าพูดหน้าจอบ่อยๆและคะแนนเสียงมันจะพุ่งหวังแต่เรื่องกระแสซึ่งมัน เดี๋ยวมันก็มาแป๊บเดียวก็ไปกระแส ในขณะที่พรรคการเมืองอื่นเนี่ยนะครับบางทีไม่เห็นในสภาเลยแต่โอ้โหเวลาเลือกตั้งทีไรได้ทุกที นะครับเขาไม่ได้หิวแสงในสภาแต่พวกนี้ยังเข้าใจว่าเนี่ยออกทีวีแบบดังดังเนี่ยฮะ ผมนี่เคยเป็นดารามาก่อนนะครับความดังเนี่ยนะมันไม่เข้าไกลออกไกลเวลาดังนี่มันบ้า สติแตกนี่ผมเป็นดาราที่ผมโชคดีมากนะฮะเคยผ่านมาแล้วชีวิตตรงนี้ สติแตกเท่านั้นครับหลงตัวเองเพ้อเจ้อ ไอ้คนสติดีก็รอดไปไอ้คนสติไม่ดีก็บ้าชื่อเสียงอย่างเงี้ยบ้าแสงบ้าเหียกจนเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟลักษณะแบบนี้ผมเห็นมาเยอะแยะ ในวงการบันเทิงเองก็ตามชื่อเสียงเวลามันมาเนี่ยครับพิษร้ายมันไม่เข้าใครออกใคร เดินไปไหนใครรู้จักกูนึกว่าโอ้ยรู้จักกูทั้งโลก ไม่ใช่เขารู้จักมึงตั้งนานแล้ว <laughs> เป็นต้น นะผมเคยเขียนหนังสือครั้งแรกที่ผมเป็นดาราวันแรกที่เป็นเนี่ยเดินไม่เป็นเลยนะบางครับงงไปหมดเลยคิดว่าโอ้กูดังชิบหายไปป่วง ที่ว่าคนทั้งโลกชอบกูหมดเนี่ยประสาทแดกจะบอกให้ฟัง นะไอ้พวกนี้หลายคนก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังหลงแสงบ้าเหียกอยากจะออกทีวีกันอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะถามคำถามนายก คุณใช้เวลา2 ใน 3ตกลงลักษณะแบบนี้คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำตอบถูกไหม สมมุติว่าผมอยากจะรู้ว่าบ้านเมืองเนี่ยนะมันเสียหายตรงไหนปัญหาบ้านเมืองอยู่ที่ไหน คุณต้องถามอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเหรอ20 ชั่วโมงมันมีแต่คำถามเหรอ ประเด็นของการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันอยู่ที่คำตอบใช่หรือเปล่าท่านผู้ฟัง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณถามสั้นๆรวบใจความเพื่อให้เขาอธิบายแล้วคุณก็ตอบคุณก็ถามซักให้ประชาชนเข้าใจถึงประเด็นปัญหา ถ้าคุณเปิดสภาเพื่อจะหวังให้เกิดประโยชน์กับประชาชนเป็นการเมืองยุคใหม่ เขาไม่บ้าน้ำลายนั่งถามนั่งอีเวนต์นั่งลำลิเกกันอยู่ในทีวี จนน่ารำคาญบางที นะครับคิดว่าคนเขาอยากดูกันมากมายเหรอ นะฮะแล้วก็เนี่ยฮะให้เวลาคำตอบแค่10 ชั่วโมงนี้ไม่ใช่ผิด ผมดูการจัดสรรเวลาที่คุณเรียกมาแล้วนี่ก็เห็นแล้วชัดว่าเจตนาคุณไม่ได้ต้องการคำตอบ คุณต้องการมาเล่นลิเกหิวแสงหาแสงหาเสียงใช้สภาเป็นประโยชน์ส่วนตัว แล้วผมบอกเลยการอภิปรายที่จะถึงเนี่ยมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยท่านฟังครับ นะฮะตั้งแต่การตั้งอภิปรายเนี่ยเล่ามาทั้งหมดแล้วเริ่มต้นอภิปรายนายกวิธีคิดในสมองไม่ได้มีเรื่องของ เรื่องชาติบ้านเมือง หรือประโยชน์ของประชาชนไม่ในสมองมีความคิดอย่างเดียวคือหาเสียงหาเสียงกูอยากเป็นนายกกูอยากเป็นรัฐบาลกูไม่เป็นรัฐบาลกูตายกูตายแน่ๆสมองแม่งคิดอย่างนี้ทั้งพรรค เชื่อผมไหมเวลามันประชุมพรรคกันกูว่ามันประชุมเรื่องอะไรประชาชนเดือดร้อนเหรอไม่จะเลื่อยขาเก้าอี้นายกยังไงดี เชื่อไม่เชื่อทำยังไงให้แม่ง
<laughs> ทำไงกูจะมีสสเยอะๆรับรองแม่งคุยกันแต่เรื่องนี้ ประโยชน์ประชาชนมันก็ยกมาเนี่ยครับเพื่อหาเสียงให้ตัวมึงเองนั่นแหละ ใช่ไม่ใช่ นะเวลาจะยกประเด็นอะไรมาก็ต้องดูว่าเนี่ยมันจะเชื่อดเฉือนรัฐบาลอย่างไรไม่ได้มองแล้วครับว่า ประโยชน์ประชาชนตั้งที่ผมแนะนำไปแล้วว่าอยากให้เล่นการเมืองเหมือนพรรคการเมืองในยุโรปนะครับเขาไม่ต้องบ้าน้ำลายขนาดนี้เวลาของสภาใช้โดยมีคุณค่าถ่ายทอดออกไปประชาชนอยากฟังเพราะเป็นเรื่องของเขา ทีนี้ไปนั่งฟังเรื่องของมึงอยากเป็นนายกนี่นะหรือว่าฟังคนกัดกันเนี่ยนะ มันสมัยไหนอะคุณนะสมัยตะชวนหนุ่มๆอะ โอ้ยแล้วก็มาถอดเหียกอย่างนี้แล้วบอกโอ้พรรคการเมืองรุ่นใหม่ <laughs> แค่ดูกรอบเลยเวลา30ชั่วโมงบอกว่าขอฝ่ายค้าน20ชั่วโมงให้รัฐบาล10ชั่วโมงนี้ก็แสดงว่าคุณไม่ได้เน้น นะครับเรื่องคำตอบที่คุณอยากรู้เลยแสดงว่าคุณถามไปงั้นคุณไม่ได้อยากรู้เลยนะครับเป็นการโชว์อีเวนต์ชัดๆนะครับยังบอกไม่พออีกนะฮะเพราะว่าจะต้องเผื่อเวลาประท้วง 30 ชั่วโมงไม่พอเผื่อเวลาประท้วงก็แสดงว่าคุณก็รู้ว่าคุณที่คุณพูดเนี่ยนะทำไมคุณไม่คิดว่าเราจะพูดแบบไม่ต้องให้เขาประท้วง คือถ้าคุณพูดอยู่ในกรอบเอาเนื้อหาสาระแห่งประเด็นทุกวันนี้ผมก็เห็นว่าการประท้วงเนี่ยมันก็เป็นไปโดยจำเป็นทั้งนั้นเลยนะ ไม่ค่อยมีแล้วนะครับเหมือนเมื่อก่อนประท้วงบ้าประท้วงบอไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่ถ้าคุณไม่เกินกรอบจริงๆเนี่ยมันก็เงียบแล้วก็นั่งฟังคุณตลอดนะครับสภายุคใหม่นี่กลายเป็นฝ่ายรัฐบาลซะอีกที่ดูเป็นยุคใหม่ นะครับเขาไม่เถียงก็ไม่ตอดเลอะเทอะเหมือนสมัยนายประยุทธ์มีไอ้พวก อะไรฮะองครักษ์หน้าแท่น ไอ้ศิวะไอ้ ปณีนาอะไรนั่นน่ะกรุงศรีวิไลก่อนจะได้ป่ะก็จะออกมางี่เง่าแล้วป่วนตวงทวงเวลาแต่เนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจมาเนี่ยนะครับ ผมดูเนี่ยในแง่ของเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่ได้มีอย่างนั้นนะเวลาคุณตั้งกระทู้ถามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าถ้าคุณนอกกรอบเลยเขาก็มีเพราะฉะนั้น ถ้าคุณไม่ต้องการให้มีการประท้วงมากมายคุณก็อธิบายไม่ต้องหวือหวามากไม่ต้องลีลาเยอะเอาเนื้อหาเน้นๆก็จะไปประท้วงอะไรคุณ เนี่ย ชื่อทักษิณไม่เอาจะเอาตัวย่อมึงจะเล่นเกมกันอีกแล้ว อีเดียตครับมันเด็กอ่ะมันเด็กๆนะครับแล้วเด็กๆอย่างนี้จะมาบริหารบ้านเมืองอย่างไงอ่ะอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เดี๋ยวประชุมกันในอีกครั้งวันที่19ยังไม่ลงตัวนะ จะต่อรองรัฐบาลเขา รัฐบาลก็ยืนดูเนี่ย เอามึงเอาไงเอาให้พอมึงไม่เป็นไรนะคือไม่ต้องอภิปรายก็ได้รัฐบาลก็ไม่เดือดร้อนอะไรนะ มันไม่ต้องมีก็ได้เปลืองแอร์สภาเขา นะครับอย่างที่ท่านสุทินก็พูดนะครับถ้าทางแบบนี้เหมือนที่ผมวิเคราะห์เลย ถ้าทางอย่างนี้มันไม่มีประเด็นหรอกนะครับ แล้วจริงๆปกติเนี่ยนะปีที่แล้วเศรษฐาขึ้นมาทำงานเดือนสิงหาใช่ไหมฮะแล้วอภิปรายเดือนกุมภา ไอ โนบิตะมันยังบอกเลยฮะไม่อภิปรายก็แล้วกันนะ เพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามาทำงาน เห็นไหมก็เลยการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อปีที่แล้วมันก็เลยไม่มี มาปีนี้นะปีละครั้งเนี่ยก็ให้ปีละครั้งหมดสมัยประชุมสภาวันที่10 เมษายนเนี่ยก็ต้องอภิปรายกันซะหน่อยละ นะแต่มันไม่ต้องมีก็ได้ไงใช่ป่ะถ้ามันไม่มีประเด็นอ่ะ เนี่ยเท่าที่ดูทั้งหมดคุณไม่มีประเด็นคุณหาเสียงคุณเอาเวทีมาทำโรงลิเกคุณ เอาลำกันให้สนุกเลยมึงนะ 2-3 วันเนี่ยมึงเอาเต็มที่เลยถ่ายทอดสดด้วยโอ้ดังไตหาพ่อแม่นั่งดูที่บ้านปลื้มลูกชายได้พูดในสภา นะครับ เอาให้เต็มที่ นะทั้งที่จริงๆมันไม่ต้องมีก็ได้ถ้ามันไม่มีประเด็นเพราะคุณอุ๊งอิ๊งเพิ่งขึ้นมาทำงานก็คล้ายๆคุณเศรษฐาสมัยเศรษฐาคุณบอกได้ว่าเพิ่งขึ้นมาทำงานก็เลยยังไม่อภิปรายว่ามันไม่มีเรื่องไง ไอ้ชัยธวัฒน์ก็เลยเลื่อนไปไม่มีไม่ต้องมี ก็ดูดีใช่ไหมแต่ครั้งนี้ <laughs> นะฮะไม่มีประเด็นก็ยังนะฮะแถเถือกไปอีกนะครับอ้าว นั่นคือเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับเขาจะคุยกันทีวันที่19วันจันทร์นี่แหละนะฮะก็ตอนนี้เหลืออยู่เรื่องเดียว1จะชื่ออะไรแทนทักษิณคือถ้ามันไม่มีเรื่องมึงจะต้องหาให้มันมี ใช่ไหมแล้วก็พูดทำเป็นเท่จะเอาไว้ต่อรองเวลาไปต่อรองอะไรมึงไม่มีอำนาจไปต่อรองอะไรเขาไม่ให้มึงก็จบ แค่นั้นแหละครับแล้วก็ไม่ได้อยาก ให้ไม่มีการอภิปรายก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เขาอยากเอาเวลาไปให้นายกทำงานมากกว่า เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้มีอะไรต่อรองเขาเลยถ้าเขาให้ก็ให้ด้วยความเมตตาจะบอกให้ฟัง นะครับพูดเขาดีๆขอเขาดีๆอย่ามาเล่นแง่เล่นมุมเล่นเหลี่ยมทำเป็นเก่งแบบเนี้ยเอาเหตุผลคุยกันเพื่อไทยอ่ะมันคุยรู้เรื่อง แต่ถ้ามาทำเหลี่ยมทำอะไรเนี่ยแบบงี่เง่าอย่างเงี้ยทุเรศนะเหลี่ยมทื่อๆอย่างเงี้ยเหลี่ยมเด็กเมื่อวันซืนอ้าปากก็เห็นลูกกระเดือกอย่างเงี้ย นะอย่ามาทำอวดฉลาดโง่ๆแถวนี้ <laughs> น่ารำคาญนะบังอ่ะแล้วก็นี่ไอ้นะฮะเอาอีกปั่นกันอีกปั่นกันอีกแหมจริงๆวะ ปั่นกันอีกนี่นะอันนี้ นะนายศิโรตม์อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ที่ปั่นข่าวกันไปนะรัฐบาลสยองประชาธิปัตย์รับคำร้องสวฟันทวี DSI ทำผิด157คดีฮั้วสวมีมติเอกฉันท์70อ๋อฮะแหล่งข่าวตั้งข้อสังเกตสวยื่น12มีนาคมปปชรับคำร้อง นะ13พูดง่ายๆว่า คือเขาบอกว่าปปเมื่อวานนี้พูดง่ายๆอันนี้นะ คือที่ศิโรตม์พูดเนี่ยนะครับเขากำลังบอกว่า แหล่งข่าวจากไหนก็ไม่รู้นะครับไปเอาข่าวมาจากไหนก็ไม่รู้แหละแต่ว่าอันเนี้ยเป็นข่าวป่วนอยู่แล้ว เพราะเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากที่ นะฮะสวเขาไปร้องไงจำได้ใช่ไหมที่รู้ทันจับข่าวให้ฟังอะ ว่าสวเขาไปร้อง เรื่องของทวีท่านทวีสอดส่องใช่ไหมครับท่าน อธิบดี DSI ตอนแรกเนี่ยก็บอกว่าจะเป็นท่านทวีแล้วก็ท่านอธิบดี DSI 2 คน นะครับแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานไปยื่นมีคณะกรรมการกคภ.ด้วยคือเรียกว่าทั้ง11คน ก็ไปยื่นปปช.ก่อนหน้านั้นก็มีการประชุมของสวกันมีการอภิปรายนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ไปยื่นผ่านท่านประธานสว นะครับก็ไปร้องตรงนี้แล้วสำนักงานปปช.เขาก็รับเรื่องเอาไว้นะครับเลขที่001 1257 1 001/1257นะครับเขารับเรื่องเอาไว้แค่นี้ ก็ปรากฏว่าเอาไปปั่นเป็นข่าวว่าปปช.มีมติ7-0ใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> นะปปช.รับคำร้องสวฟันทวีนะมติเอกฉันท์7-0ไปบวกข่าวไปไฟข่าวไปปั่นข่าวนี่คาหนังคาเขาเลยนะครับ ทั้งที่ก็อธิบายให้ฟังแล้วว่ามันประเด็นการรับเนี่ยมันไม่น่าจะมี ถูกป่ะแต่คราวนี้เขาไม่ได้ร้องแค่ท่านทวีแล้วก็ท่าน อธิบดี DSI คุณยุทธนาแพรดำเท่านั้นนะ เขาร้องไปถึง11คนเลยคือกคภ.แล้วนะที่ลงมติวันนั้นนะ แหมรู้สึกจะไปฟังรายการรู้ทันมาป่ะ ชี้โพกให้กันลอก แต่ไปร้องกกพ.ก็กกพ.ก็รวมหมดนะครับรวมทั้งคุณภูมิธรรมด้วย11คน ก็กลายเป็นสำนวนที่2บวกสำนวนที่1สำนวนที่แรกเนี่ยไปวันที่27นะฮะไปร้องสักรอบหนึ่งแล้วแล้วก็ไปเมื่อวานนี้ สรุปว่าร้องกคภ.ด้วย ก็ทั้งชุดนะครับเท่านี้ทีนี้ก็ไปร้องกับ เรียกว่าปปช.นะก็ตามขั้นตอนนะฟังครับ คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกเขารับวันนี้และพรุ่งนี้เขาลงมติ ตามที่นายศิโรตม์พูดเนี่ย แล้วก็อีกหลายๆฉบับพูดเนี่ยนะ อันนี้เรียกว่าปั่นข่าว ปั่นข่าวเอาโดยสติแล้วเนี่ยมันก็รู้แล้วล่ะพิจารณาครั้งแรกก็รู้แล้วอันเนี้ยข่าวปลอม fake news ทันที ทั้งนี้ก็บอกให้ฟังแล้วว่าหนึ่งนะครับประเด็นของการร้อง DSI เนี่ย157เนี่ยมันฟังดูไร้สาระเรื่องมากมายเพราะเรารู้ขั้นตอนว่ามันมายังไงเป็นมายังไงอธิบายรายละเอียดแล้ว เป็นไปโดยหน้าที่ นะครับถ้าเขาไม่รับสิครับจะโดน157ใช่ไหมแต่ทีนี้ก็ไปร้องนี่หนึ่งประเด็นละสองปปช.รับวันนี้พรุ่งนี้ลงมติดิ <laughs> สิโรจน์เอ้ยนะเอาสติคิดนี่แสดงว่าความรู้อะไรไม่ค่อยมีเลยเหรอ เรื่องราวต่างๆเนี่ยข่าวมาก็เข้าหูก็เชื่อเลยแล้วก็พูดต่อ นะครับ ก็โดน fake news สิครับอย่างนี้มันเป็นไปได้ไหมล่ะ เป็นไปได้ไหมคือไม่ใช่ว่า แหมเขารีบจะฟันหรืออะไร ไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้เพราะขั้นตอนมันเป็นอย่างนั้น ขั้นตอนคืออะไรครับสำนักงานปปช.มันต้องรับเรื่องก่อนเนี่ยครับตามที่เขาบอกเนี่ยรับเรื่องเอาไว้ก่อน นะครับ
เสร็จแล้ว นั่นแหละครับถึงค่อยนัดประชุมคณะกรรมการกกต.แล้วพิจารณาว่าจะรับคดีนี้หรือไม่มันเป็นขั้นเป็นตอนแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้รับวันนี้พรุ่งนี้ เขายื่นวันนี้พรุ่งนี้รับ เป็นคดีเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นนะมันครับทันทีทันใดเนี่ยก็มีเรื่องของ DSI ก็ออกมาแถลงเนี่ยครับท่านมังภายในวันเดียวกันที่ข่าวมันออกเช้าเย็นก็ปปช.ก็แถลงเลยนะครับว่ายังไม่รับคำร้องไต่สวน นะครับ คนที่ออกมาพูดก็คือโฆษกปปช.เนี่ยก็ทำหนังสือออกมาด้วย นะฮะ เป็นอย่างนี้ นะครับ ก็ชี้แจงครับว่าเป็น คือตอนเนี้ยเรื่องที่ยื่นไปเนี่ยนะครับขั้นตอนมันแค่เสนอเรื่องให้คณะกรรมการปปช.รับทราบเท่านั้นเอง นะแล้วก็รับเป็นหนังสือเนี่ยรับเป็นคดีเนี่ยหมายเลข0011257เนี่ย ก็รับเป็นคดีแล้วก็เสนอเรื่องให้กับปปช.รับทราบเท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้มีมติใดๆในเรื่องนี้ นะครับอ่ะแจ้งให้ทราบแบบนี้ เนี่ยบ้านเราเห็นไหม ปั่นข่าวนะแล้วก็หิวใจกันไป นะครับไอ้ด้อมส้มก็ฟัง ฟินกันไป มันเหมือนเมายาท่านไอ้นั่นก็ป้อนให้ดมไอ้นี่ก็ดมก็ฟินไปในโลกสีส้มของเขาไป นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเนี่ยตอนนี้ก็มีเรื่องของแถลงการรัฐสภายุโรปนะครับมาประณามรัฐบาลไทย หลายเรื่อง เรื่อง112เรื่องอุยกูร์เรื่องนู่นนี่ทั้งนั้นที่หลายเรื่องเหล่าแล้วก็โดยเฉพาะอย่างนี้เป็นเรื่องประเด็นที่มันอยู่ในประเทศไทย นะครับแต่นู่นนะสารแหน่ไปโผล่ที่ EU ไปยังไง อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่หลายท่านคงกังวลเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะมานั่งอธิบายให้ฟัง ว่า มันเป็นเรื่องฮิวใจสีส้มเขาก็ ฟินนะฮะเหมือนได้ยาหอม หนักกว่านั้นก็ได้ฟินในกัญชาก็เคลิ้มกันไปฮะแต่มันไม่มีจริงหรอกนะครับ พักสักครู่ครับ
เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน คนเป็นหมื่นล้านสันดานก็มี
ก็อย่าลืมครับสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีดีแดงโด่งโด่งแดงดีกันด้วยนะครับการันตีกันด้วยเสียงบ่น จากท่านผู้ชมมาอย่างต่อเนื่องนะฮะอันนี้ล่าสุด นะฮะก็เป็นคนที่อยู่ใต้คลิปเราอีกเช่นเคยครับตอนนี้เข้ามานิยมชมกันมากนะครับส่งกันมาเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นใต้คลิปหรือไปที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์นะครับ ก็บอกว่าสนับสนุนผลิตภัณฑ์คุณโด่งเป็นประจำชอบสีเขียวก็คือสบู่ ตะไคร้โทษนะสบู่มะกรูดนะครับ มะกรูดงาดำเป็นสบู่สีเขียวนะครับซึ่งมีคุณสมบัติเรื่องของการเรียกว่า ทำให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ลดอาการคันพวกนี้นะอย่างดีมากๆผิวเป็นอะไรต่างๆที่มันคันมีเหงื่อมีอะไรเงี้ย สบู่สีเขียวที่ใช้ดีมากและสระผมได้ด้วยนะจ๊ะเนี่ยบางท่านซื้อไปถวายพระเหมาะทีเดียวเลยมั้งครับนะฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเป็นสบู่เพราะฉะนั้นท่านต้องใช้คู่กับครีมนวดหน่อยในกรณีที่ท่านผมยาวแต่ถ้าผมสั้นนะครับเนี่ยอย่างผู้ชายเนี่ยสะดวกเลยก้อนเดียวตั้งแต่หัวจรดเท้าจบข่าวนะครับแต่ก็ใช้เรียงลำดับกันหน่อยแล้วกันไม่ใช่ว่าอ่ะพอถูเท้าเสร็จแล้วมาถูหน้าอย่างงี้สระผมอ่ะก็สระผมก่อนถูหน้าไล่ไปตัวครับแล้วก็ล้างนะจบฮะสีดำสบู่ถ่านท่านฟังครับก็เป็นเรื่องของการดูแลเรื่องรูอุดตันขุมขนอุดตันโดยฝุ่นผงอะไรต่างๆถ่านจะไปดูดออกมาท่านที่เป็นสิวเนื่องจาก รูขุมขนอุดตันนี่ถ่านใช้ดีมาก นะครับสีดำนะสีส้มนี่ฮิตมากๆท่านฟังครับเนื่องจากว่ามีกรดเขาไม่เรียกสีส้มนะหลังๆเขาเรียกสีแสด นะครับปรากฏว่าตัวเนี้ยดีมากๆเลยนะครับเป็นที่นิยมใช้มากโดยเฉพาะในหมู่เด็กๆวัยรุ่นหน้ามันหน้าอะไรอย่างเงี้ยหน้าเป็นสิวหน้าไม่ผ่องไม่แผ้ว นะฮะตัวเนี้ยใช้ไปเถอะทั้งนุ่มทั้งแผ้วนะฮะเพราะมี shea butter อยู่ในตัว นะประกอบด้วยกรดผลไม้อ่อนๆนะครับแล้วก็จะบอกว่าสบู่เหลวก็ดีด้วยนะ อะโลแมนตินยาสระผมนี่เขาบอกว่าครีมนวดใช้ดีหมดเลยครับหนังโดยเฉพาะครีมนวดและยาสระผมนี่นะฮะ หนังศีรษะที่เคยคันก็หายคันผมนุ่มขึ้นทีเดียวครับเป็นลูกค้าประจำของป้าเล็ก นะอีกแล้วลูกค้าประจำป้าเล็กเยอะนะฮะเพราะป้าเล็กแกบริการดีมากๆนะฮะลองจัดไปนะขอให้กำลังใจผมด้วยอ่ะใครอยากรู้ป้าเล็กเบอร์อะไรติดต่อยังไงอ่ะอยู่ที่กล่องข้อความใต้คลิปนะครับใต้คลิปมันจะมีกล่องข้อความลงไปดูตัวนั้นตรงนั้นมีตัวแทนจำหน่ายหลายท่านทีเดียวท่านอาจจะไปติดต่อตัวแทนจำหน่ายเฉพาะตัวใกล้บ้านท่านนี่เขาจะดูแลท่านไม่ต้องสั่งซื้อทางไปรษณีย์นะโทรคุยกันดูนะครับอ่ะเล่าให้ฟังกันแบบนี้ท่านฟังครับ
ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0923841222 หรือทาง LINE นะครับติดต่อได้ที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดีขอบพระคุณมากครับ